สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้มาเอาพระสมเด็จวัดเพนะครับ เป็นพิมพ์จัมโบ้นะครับ ขนาดใหญ่เกือบ3นิ้วครับ3นิ้วนี่นะฮะ เป็นพิมพ์ยุคต้นๆของวัดเพนะครับรุ่นนี้ การกดเป็นการกดแบบโบราณนะครับ บางทีบล็อกอาจจะเป็นหินมิดโกนหรือไม้อะไรอย่างนี้นะครับเป็นบล็อกหินบล็อกไม้แบบโบราณ แบบสมัยสมเด็จโตอะไรอย่างนี้เลยนะครับแบบโบราณโบราณ พอกดมาเสร็จแล้วมีการเก็บงานนะครับ มีการ ฝนด้วยกระดาษทรายนะครับ งานค่อนข้างจะเรียบร้อยนะครับของแท้นะครับ สังเกต มุมทั้ง4ด้านเนี่ยจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับเห็นไหมฮะ เป็นจุดสังเกตของวัดเพเลยนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์จัมโบ้ยุคต้นๆเลยนะครับเป็นพระที่กดช่วงแรกๆนะครับ พระโบราณบล็อกของเขาค่อนข้างคมนะครับเห็นไหมครับ จะคมมากเลยนะครับเห็นไหมครับ จะเป็นพระจะมีมิตินะครับ แต่บล็อกจะดูแบบ โบราณนะครับค่อนข้างจะโบราณโบราณแบบสไตล์สมเด็จอย่างไรเงี้ยครับสมเด็จยุคเก่าๆครับจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มวลสารก็เหมือนท่านจะรู้สูตรกันนะครับ พระหลายๆวัดก็เนื้อจะเป็นละประมาณนี้นะครับ พระตั้งแต่ปี9กว่าถึงปี10กว่าๆจน10ต้นๆนะครับ เนื้อหาจะคล้ายๆกันนะครับ เขาสืบทอดกันมานะครับเรื่องมวลสารเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญเลยก็คือความคมนะครับพระ ของแท้ของวัดเพนะครับ แล้วจะมีการเก็บ ด้วยกระดาษทรายทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ เกือบทุกองค์นะครับส่วนน้อยที่จะไม่มีนะครับที่จะไม่มีการฝน ด้วยกระดาษทรายนะครับ นี่มาดูเนื้อหากันบ้างนะครับ เนื้อหาของพระรุ่นนี้เนื้อหาค่อนข้าง มีมวลสารมากนะครับ เห็นไหมฮะจะมีรอยย่นรอยปูไต่หนอนด้นสไตล์ของพระ โบราณนะครับ เกิดจากการย่อยสลายของเศษ ว่านต่างๆนะครับ มวลสารต่างๆได้ย่อยสลายไปนะครับการหดตัวนะครับ ของพระนะครับ สังเกตมวลสารจะมีเม็ดสีดำ สีแดงๆพวกนี้เป็นเกสรดอกไม้นะครับ ว่านมงคลต่างๆนะครับ ที่อยู่ในเนื้อนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้ด้านข้างพอฝนจะเห็นชัดนะครับว่ามีมวลสารอะไรบ้างนะครับ มวลสารต้องแบบนี้นะครับของวัดเพนะครับเนื้อในจะเป็นแบบนี้นะครับ เอานี้เป็นพระที่หลวงพ่อท่านไว้บนเพดานโบสถ์นะครับ ฉะนั้นจะพระจะโดนความร้อนนะครับ ความเย็นซึ่งอยู่ข้างบนโบสถ์นะครับ เพดานโบสถ์นะครับ เลยจะเกิดนะครับเกิดผดนะครับ เกิดคราบเหมือนคราบกรุอะไรอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมานะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ทำให้ดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ มีคราบนะครับ คราบพวกนี้เหมือนคราบกรุอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะพองขึ้นมานะครับ เกิดจาก พวกตังอิ๋วนะครับที่มันลอยขึ้นมานะครับ นี่ยังมีคราบแป้งอยู่นะครับ มีคราบแป้งเห็นไหมครับธรรมชาตินะครับ เห็นไหมฮะธรรมชาติพวกนี้ครับ ลอย แบบ อยู่บนหิ้งอะไรเงี้ยครับมีรอยไหม้ จากการเก็บมีอะไรมาเกาะมาโดนอย่างเงี้ยนะครับ การเก็บหิ้งบ้างอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมครับธรรมชาติข้างในซอกนะครับ มีฝุ่นมีคราบฝุ่นจากการเก็บนานๆนะครับ พวกนี้เป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับของพระแท้นะครับ ค่อนข้างดูง่ายนะครับ พระหลวงพ่อโต่งขึ้นชื่อด้านเมตตานะครับ เพราะเขาว่าผสม ว่านสาวหลงเข้าไปด้วยนะครับ ด้านเมตตานี่ไม่ธรรมดานะครับ ที่สำคัญหลวงปู่ทิมปลุกเสกด้วยนะครับ หลวงพ่อคงก็มาปลุกเสกนะครับหลวงปู่บุญหลวงปู่คล่ำนะครับ มาร่วมปลุกเสกโดยพิธีค่อนข้างดีนะครับ เรียกได้ว่าดีนอกดีในนะครับมวลสารดี พิธีดีนะครับ เจตนาการสร้างดีนะครับ โอเคครับวันนี้มาแนะนำสมเด็จวัดเพพิมพ์จัมโบ้หูจุดนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ